สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจากช่องยายจอย วิถีคนอีสานบ้านเฮาจ้า มื้อนี้ก็สิมาเลือกหอยจ้าเลือกหอย พอดีน้องสิมาหาจ้า น้องสาว น้องสาว เอฟ ซี นี่ล่ะน้องสาว เอฟ ซี มันจากการใน รีวิวนี่แหละ
เอฟ ซี ไหมมึง
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้ยก็ว่าเป็นอยู่ดอกสู
โอ้ยบอกให้มันคือหมู่บ้าน
เอฟ ซี เหรอ
เอฟซี
อัน บักหอยกัวไว้พี่น้องมันก็มีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เนาะ กะสิอันกินตู้ตู้ตาตาอยู่ขอยกระดมอยู่นี่แหละให้เลือกแล้วขอยกระดม ดมเบิ่งว่ามันนั่น หน่วยใดดีหน่วยไหนบ่ดีขอยอยากเขาไปได้กินหอยอยู่ในรถ <laughs> เรียกไว้น้องสาวสิมาหา น้องสาวล่ะสิสี่สิมาหา
อืม
ว่าเขาได้ไปออมไปหยัง
บักแซมร้านพญาแซม บางทีมันเห็ด โอ้ หูเดี๋ยวจังได๋ว่าค่ะไอ้ขีด
แซมแซม
หืมเงิดหลาย
อันเว้ากันเว้าเว้าไปเว้ามากันสมมุติมีแนวเว้าเนาะสิเว้าให้ฟังว่า พอเล่นหลังเล่นเล่นอันนี้แล้วก็ไปเล่นแบบฟอร์มอันนั้น แบบฟอร์มนี้แล้วก็ไปเล่นแอบแบบฟอร์มใหม่ก็ไปพ้อเขาร้องเพลงแต่เขาอยากเกิดการร้องเพลง ร้องเพลงมามักบ่าวรุ่นน้อง ร้องเพลงมักมักบ่าวรุ่นน้องบัดที่นี่ <laughs> กำลังตั้งท่าร้องอยู่ ร้องร้องอยู่อัน อันร้องอันเพลงมักบ่าวรุ่นน้องอยู่ เพราะว่าข้าว อัน หัวนั่นล่ะย่างมาทางหลังอีบ้าว่าซั่นโอ๊ย
เสียงเขากล่องแล้วบัดนี้
เออแต่ก็ลงไปแล้วเรียบร้อยอยู่แบบฟอร์มนั่นแหละเออ บัดที่นี่คนเขาเบิ่งเขาก็สิหัวสิเนาะอุตส่าห์ร้องเพลงมามักบ่าวรุ่นน้อง
ว่าลงอันตัวนี้เนาะ
มันอันนี้บ่ได้มันบันทึกบ่ได้ บัดที่นี่ย่างมากก็มาว่าเฮาอีป่า โอ๊ย จะแม่นมันแซมคักแน่
พญาแซมกับร้านเรา
<laughs> บ่เพื่อนผู้นั้นผู้นี้ได้พี่น้องสักเพลงนี้ละแล้วก็เลือกหอยน้ำจ้ะ
พื้นคนเจ้าของ
เลือกหอย หอยแล้วก็หอยหอยหอย
ห่วย ตาคือเห็นนั่นนี่แถวว่าในกล่อง นั่นเมืองเกิ่ง อีหยังโดนไหนเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ อีกแล้วมึง
เออ
ไม่ได้ซื้อเด้อ
บ่
อย่าไปหาเลือกหาแนวจังซั่นมันไม่ได้ซื้อคันมันออกมามันก็
เห็นบ่นั่นในกล่อง ก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้ซื้อเลข